กรณีบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย อันนี้นะครับเขากำลังพูดถึง ตามกฎหมายไทยนะครับที่เราเป็นห้างส่วน หรือนิติบุคคลเนี่ยนะครับแต่กรณีนี้เราเป็นห้างส่วนนะครับ เนี่ย ที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยและได้รับเงินปันผลจากบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยซึ่งได้รับการส่งเสริมการลงทุน นะครับ เขาก็บอกเลยว่า ว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนและเงินปันผลที่จ่ายจากกำไรสุทธิของกิจการที่ได้รับ ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลผู้ที่รับเงินปันผลได้รับการยกเว้นไม่ต้องนำเงินปันผลดังกล่าวมารวมคำนวณเป็นรายได้เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล อันนี้เขาบอกชัดๆเลยครับว่าเงินที่ได้รับจากบริษัทที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยปกติ บี โอ ไอ เขาไม่เสียภาษีเงินได้แล้วนะครับในส่วนในส่วนที่เขาได้ได้รับการส่งเสริมเนี่ยก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ดังนั้นเราซึ่งเป็นห้างเนี่ยเราได้รับเงินมาเราก็ไม่ต้องถือเป็นรายได้ด้วยนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีบริษัทหรือห้างส่วนเราเป็นห้าง ได้รับเงินส่วนแบ่งกำไรจากกิจการร่วมค้า นะครับซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลตามมาตราสามสิบเก้าแห่งประมวลกรผู้ได้รับเงินส่วนแบ่งกำไร ได้รับการยกเว้นไม่ต้องนำเงินส่วนแบ่งกำไรมารวมคำนวณถือเป็นรายได้เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลเห็นไหมครับแปลว่าทั้งสองส่วนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับว่าได้รับการยกเว้นไม่ต้องถือเป็นเงินได้นั่นเอง